น่ารักกันผมนะอยากผสมพันธุ์แต่เธอเบาๆในตอนที่ฝนพรำตอนแรกเธอกลัวตอนนี้เธอโยงมัน I wanna fuck you right now ให้รอฟัง จะบอกว่าคุยของผมมันคมจัง น้ำส้มกับลิ้นเอามาผสมกัน บางทีก็อยากชวนเธอไปกินส้มตำตอนเธอเมาพาไปเอากันแบบโคตรมัน
รู้ว่าเธอนั้นเย็นและเธอก็อยากเย็ดกัน ผมจะจิบน้ำท่อมแล้วให้เธอคอมขึ้นบนตัวฉัน ผมจะวนเบาๆแล้วผมจะเอาคุยเสียบสายผมไม่ชวนตัวเธอไม่ต้องก็อย่าตั้งครรภ์ผมไม่เคยเริ่มที่จะป้องกัน เธอทำใจให้ดีเดี๋ยวผมจะเสียบเข้าไปทั้งลานผมจะกินชมแล้วเราจะเอากันถึงวันยึดยังไงมันก็ไม่แตกก็คงไม่แปลกที่เธอจะมา
แค่เธอคนเดียวรู้ไหมว่าผมถอดให้เธออมเชียวเธอนั้นไม่ต้องกลัวผมจะมีใครบอกเพราะสุดท้ายแล้วผมก็ตอบแค่เธอคนเดียวน่ารักกันผมนะอยากผสมพันธุ์แต่เธอเบาๆในตอนที่ฝนพรำตอนแรกเธอกลัวตอนนี้เธอโยงมัน I wanna fuck you right now ให้รอฟัง จะบอกว่าคุยของผมมันคมจัง น้ำส้มกับลิ้นเอามาผสมกัน บางทีก็อยากชวนเธอไปกินส้มตำตอนเธอเมาพาไปเอากันแบบโคตรมัน
ฉันก็รู้ว่าเธอต้องการผสมพันธุ์ Oh baby girl เธออย่าปิดบังฉัน ผมจะกินชมแล้วเราจะเอากันถึงวันยึดยังไงมันก็ไม่แตกก็คงไม่แปลกที่เธอจะมา
ทำอะไรอยู่อะตอนนี้ ไม่รู้เลยว่าทำอะไรอยู่อะแต่คิดถึงมาก แบบตอนที่เห็นอะไรที่เดิมๆอะไรเงี้ย แม่งโคตรเศร้าอะคิดถึงมึงอะแม่งโคตรเศร้าเลยไอ้เหี้ย